สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันกับช่วงบ่ายนะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะปิดร้านในวันที่ห้าธันวาคมนะครับเราเลิกบ่ายโมงตรงนะครับหรือ สิบสามนาฬิกานะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ NAYA นะครับที่ฝาเขียนเลยนะครับ Styling VIP ค่ะนะครับคือสำหรับนะครับหรือสไตล์สำหรับรถนะครับที่จะแต่งเป็น VIP ค่ะนะครับฝาเป็นของ NAYA ตัวนี้เป็น NAYA แท้นะครับของไต้หวัน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสเปคห้ารูหนึ่งร้อยนะครับเอาไปใส่พวก Altis Vitz Prius Corolla Sienta แล้วก็ Veloz ได้ นะครับล้อหน้าเงาแบบนี้นะครับล้อพวกนี้ เบิกใหม่ต่อวงนะครับขอบสิบแปดผมบอกได้เลยมีหลักพันไปปลายต่อวง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแค่ค่าชุบโครเมียมที่คุณเห็นเนี่ย วงหนึ่งก็หลายตังค์แล้ว นะครับอันนี้คือมันทำมาเพื่อความหรูหราโดยเฉพาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อตัวนี้มีเพจอ่าให้ดูเพจเลย นะครับให้ดูเพจล้อเลยนะตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตสี่สิบ ห้ารู นะครับ พี ซี ดี หนึ่งร้อยเห็นไหมครับที่ผมบอกห้ารูร้อยนะครับ center bore เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับอ่าตัวนี้นะนะครับสวยงามนะครับ center bore นะครับคือตรงกลาง นะครับคำถามคือถ้าคุณไปใส่รถที่มัน center bore ไม่เท่ากับล้อทำยังไงคุณก็ต้องใส่ปลอกกันสั่นแค่นั้นเอง นะครับล้อแฟชั่นจะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะทำ center bore มาให้ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ไปทดเอากับการที่ใส่ปลอกกันสั่นแทน นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับชุดนี้ turn มาเองกับมือเลยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ